สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับ มากันต่อครับกับเจ้า VENTURY นะครับรถตู้ VENTURY นะเดี๋ยวไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปถึงไหนกันแล้วไปดูกันครับณตอนนี้นะครับ VENTURY ก็ โป๊แต่งเรียบร้อยว่าสีเดิมก็เป็นพอง <laughs> ก็เลยได้โป๊อลังการหน่อยนะครับเพราะ คันนี้มันคันนี้เขา ซื้อมือสองมานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ หนักเอาเรื่องอยู่นะครับเรื่องสีนะครับสีโป๊ก็เลยต้องลอกต้องขัดอะไรใหม่หมดเลยจนถึงเนื้อลงเนื้อเหล็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โป๊ใหม่นะครับโป๊เข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้ก็วันที่12 มีนาคมนะครับ12 มีนาคมนะ ตอนนี้ก็เตรียมนะครับเดี๋ยวก็พ่นพื้นแล้วมั้ง ใช่ไหมช่างหนุ่ม คันนี้ก็ขัดแล้วก็เหลือพ่นพื้นเนาะ พ่นพื้นแล้วก็ลูบเก็บรอยอีกทีหนึ่งนะครับ นะตอนนี้ฝากระโปรงหน้าตรงคิ้ว รูคิ้วอุดหมดเลยนะครับรูอุดหมดเลยนะ รูคิ้วเราอุดหมดแล้วก็ เบ้าโลโก้ก็อุดเรียบร้อยนะครับอุดเรียบร้อยนี่นะ เป็นยังไง ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาเลย ค่อนข้างที่จะ อีกไม่นานอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็นเป็นลำแล้วครับคันนี้ก็เป็นสีแดงนะ สีแดง เอาผาดนะครับเอาผาด นี่นะครับ เป็นยังไง นี่เขาจะพ่นเก็บรอยนะครับ นี่นะฮะ พ่นเก็บรอยคือพ่นสีดำๆนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่พ่นสเปรย์ไปว่าเวลาเราขัดเนี่ยมันลงไหมอะไรไหมมันจะเห็นง่ายกว่านะครับเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะเวลาครับจะเวลาโป๊เสร็จแล้วเนี่ย จะขัดเนี่ยก็คือพ่นโปรยเป็นเม็ดสีดำสีสเปรย์ดำเราเนี่ยพ่นเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ขัด จะรู้ว่าตัวไหนมันลงไม่ลงตัวไหนมันสมมติว่าเราขัดหน้ายาวเงี้ยบุ๊บแล้วตรงนี้มันเหลือก็แสดงว่าตรงนี้มันยัง มันไม่ลง ข้างๆนี้ลงหมดแล้วตัวนี้ยังเป็นหลุมอยู่ก็ต้องบางทีมันลงไปเยอะเยอะเกินก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะก็บอกอธิบายยากนะครับต้องมาดู <laughs> นี่นะอย่างเงี้ยเขาพ่นไว้นะครับแล้วก็ขัดออกมันก็จะ เกลี้ยงเกลาอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เหมือนคันนี้เลยนะ VENTURY นะครับ VENTURY คันนี้ ประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับความกว้างเท่ากับคอมมูเตอร์หลังคาสูงนะครับแต่ช่วงยาวจะยาวจะสั้นเท่ากับตัว high-end นะครับหรืออาจจะน่าจะ high-end นะน่าจะเป็นตัวหลังคาเตี้ยนะไอ้โม่งน้อยเขาเรียกโม่งน้อยความยาวเท่ากันแต่ความกว้างในฝากระโปรงตัวเดียวกันกับตัวเจ้าหัวจรวดหลังคาสูงนะครับหลังคาสูงใส่ด้วยกันได้นะใส่ด้วยกันได้แต่ถ้าเอาไอ้โม่งน้อยหลังคาเตี้ยที่รถธนาคารชอบวิ่งกันนะฮะขนเงินน่ะนะ ไม่ได้ฝากระโปรงคนละตัวกันจะสั้นกว่าแต่ตัวนี้จะใช้ด้วยกันได้กับเจ้า หลังคาสูงนะครับคอมมูเตอร์นะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะเครื่องเบนซิน ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับสวยเลยแหละ สีก็ใกล้แล้วนะครับสีก็ใกล้แล้ว เดี๋ยวพี่ชายไม่อยู่ด้วยนะครับ พี่ชายกำลังไล่ผสมอยู่นะ อันนี้ทำใหม่ทั้งคันเลยนะครับลูบ พอลูบเสร็จพ่นพื้นอะไรเสร็จขัดอะไร ขัดไล่เบอร์อะไรเสร็จแล้วเนี่ย นะแล้วก็ถอดพวกชิ้นส่วนออกมานะถอดแยกประตูออกแยก ประตูสไลด์ออกซ้ายขวาแยกฝาท้ายแยกฝากระโปรงออกอะไรอย่างนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ อ๋อ คันนี้ก็ไม่นานนะไม่นานแต่ผมชอบภายในมากบอกหุ่นยนต์นะครับสวยงามมากนะบอกคอสตอมนะ VENTURY นะครับ สั้นๆหน่อยนะเพราะว่าก็ใกล้แล้วแหละนะครับใกล้แล้วคันนี้ใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้วครับก็ยังคลิปอาจจะสั้นๆหน่อยนะครับสั้นๆหน่อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า VENTURY นะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย